โอเคครับผมก็ขอสวัสดีกันก่อนเลยมาอยู่กับผมจอห์นในช่องสล็อตแตกสแลดตอดเด้อ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บ 123 Bet Company นะครับผมก็ไม่พูดมากทำเพลงก็วันนี้จะไปเล่นสล็อตที่ค่าย pragmaticplay นะครับผม pragmaticplay ปรับมาใหม่ให้ bet ต่ำสุดได้ที่ 1 บาทแล้วนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะ น่าจะมีคนไปเรียกร้องมาเยอะนะครับผมว่า bet สูง ก็ตอนนี้ต่ำมากๆเลย ถ้าใครสนใจเล่นได้แล้วนะครับผม โอเค ส่วนเกมก็ เกมรายเดียวแล้วกันมา วันนี้กับทุน 200 บาทนะครับผมก็จะ bet เบาๆนะ 5 บาทแล้วกันไป turbo auto ไปครับผม ก็ถ้า 100 รอบก็น่าจะหมด เอาแล้วไงตัวแพงอยู่นะตัวนี้นะ ลูกพุธใช่ไหม คูณ 50 โอ้โหนึกว่า 50 15 ครับผม โอเค 300 โอเค โอเค สวย อีกสักดอก ขออีกสักดอก ตอนนี้เรามีกำไรอยู่ที่200อ่ะ ตัวแพง ตัวแพง 75 บาท ทุย ออกกำไร 300 แล้วนะ เอาจริงๆ อุ้ย เอาจริงๆ พอได้ก็พอนะครับผม แต่ว่าผมมาทำคลิปนะ มันแป๊บเดียวไปเมื่อกี้ คูณ 3 โอเค เบาๆ ลงมาอีก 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 อย่างนี้สิ อย่างเงียบนาน ขอคูณเยอะๆ คูณ 10 ไป โอเค ยังได้นะ คูณ 10 ก็ยังดีกว่าคูณ 3 คูณ 5 นะครับ เอ้ย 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 โอเค ไปต่ออีก 100 ครับผม ก็กำไรมาแล้วนะ 400 ก็ขอสัก 1,000 ถ้าทำได้นะครับผม ถ้าทำได้นะ ถ้าไม่ดูดคืนนะ เอ้ย ตัวแพง 125 โอเค อุ้ย ไม่ลง ลงแต่ไม่จ่าย โอ้โห ตัวถูกด้วย ถ้าไม่คูณเยอะก็ ไม่มีอะไร ถือว่าลงบ่อยนะทุกคนปกติไม่ค่อยลงแบบนี้นะ ไปครับผม700นะ อีกสักรอบโอ้โหตัวถูกอีกแล้ว คูณ5อีกสักรอบไหมล่ะ ไปครับผม ต่อเลยนะ กลับมาที่600 500โอเคได้เลมอนนะ ก็ไม่ค่อยแพงแต่ก็ได้อยู่ โอ้โหคูณ3ตัวคูณมันกระจอกมากเลยอ่ะ โอ้โหสตรอเบอรี่ จักอะไรดอกเด้อ คูณ5ปัดโถ นั่นไงเริ่มเงียบ พอได้พอ มาได้มา มาได้มา มาเถอะ โอ้โหตก500แน่เลย กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ขึ้นมาหน่อย โอ้ไม่มาวะทุกคน ตอนนี้มีกำไรแล้วนะจะเลิกก็เลิกได้นะครับ ขอไปอีกนิดนึงได้ไหมมันเงียบไปนานแล้ว มากดเองก็ได้มา ไปครับผมช่างมันไปอีกสัก100รอบแล้วกันปะ อีกสักดอก นี่ไงโอ้โห คูณ100ไปจบจบเลิกเลย คูณ2บัตโถ เลมอนทีนี้เอ้า มึงมาดิมึงคูณ2อีกดิ คูณ10ครับผม ก็ยังดีอ่ะ100ตัวถูกไปนะ เลข7เนาะ ได้สักครั้งนึง บันเทิง ไปครับผมเหลืออีก40รอบ ลงมา2ครั้งไม่ได้กำไรเลยนะ แล้วก็เงียบทีนี้โอ้โห โอ้โหลงไม่จ่าย โอ้โหเชอรี่ก็มีนี่หว่า คูณหนักๆไปคูณ10ครับผมมา250กลับมาที่500ขออีกสักดอกแล้วกันเร็ว เร็ว เร็ว เร็วไม่มาวะ ผมก็มันโอ้โหลงไม่จ่ายเมื่อกี้ ลงซ้ำด้วยโอเคแล้วก็คูณ โอ้ คูณ25ได้เลิกนะเมื่อกี้ ไปสู้เขา สู้เขา อีกสักดอกได้ไหม อีกสักทีเถอะวะ โอ้5แถว นี่ไงเชอรี่อีกแล้ว ยังไงทีนี้ขอเถอะ คูณ3โอ้โหโอ้โหลงไม่จ่าย เอ้ยไม่จ่ายอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยเกินไปปะเนี่ย เอาหน่อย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  โอ้โหสตรอเบอรี่ คูณ3ไป คูณ5ไม่ต่าง ตัวแพงๆหน่อยเฮ้ย เอาเอา มันน่าจะไม่ให้เพิ่มว่ะ โอเคทุกคนจบคลิปแค่นี้แล้วกันครับผมก็ มีกำไรนะ300เมื่อกี้ขึ้นไปถึง500เลยนะกำไรแต่ว่า ก็ลองดูครับโอเคไม่เป็นไรแค่นี้ก็เอาครับผมก็สำหรับทุน200สบายครับผมแค่นี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดติดตามด้วย บายบายจุ๊บจุ๊บ